นักเรียนทำความเคารพ ดีค่ะนี่ห้องอะไรลูก นี่ขึ้นมาก่อนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วอะไรเขาเรียกอะไรทำไมก่อนสูตรจำได้มีสูตรอะไรคูณกันออกมานะใช้สูตรอะไร
อันนี้ใช้สูตรแทน
แทน
60เท่ากับ C เส้นของแทนก็คือ มันจะเป็น
คนนี้จำได้เร็วก็ดูน้อยหน่อย
นี่ค่าอะไร ค่าทำ
จำได้ช้า
เสาธง
นี่แทนออกมา
ค่ะ
ห้า ห้า
53.556 เมตรค่ะเราต้องมาบวกกับความสูงของ
ตรงพื้นเนี่ย
ค่ะ
ตรงฐานไหมตรงฐานไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคนอื่นทำเหมือนกันป่ะข้อสอบเดียวกันป่ะ
ไม่ค่ะจะแบ่งเป็นกลุ่ม
คนละข้อเหรอลูกเหรอ อันนี้มันเลี่ยงนะส่วนแต่พอโตขึ้นมาแล้วไม่เรียนละคณิตศาสตร์ไม่เรียนวิทยาศาสตร์ไม่เรียนไปเรียนศิลปะหมด ไปเรียนบันเทิงหมดแล้วก็หน้าเราจะมีนักวิทยาศาสตร์ไหม ไซมา science อะไรเอก technician อะไรเอก engineer รายการ mathematics อะ นั่นแหละประเทศต้องการหลายหมื่นหลายแสนคน ต้องพัฒนาตรงนั้นด้วยนะจ๊ะแต่ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับชีวภาพของเราถ้าเราตั้งใจว่าจะเรียนอะไรตั้งใจไว้ก่อน พอไม่ได้แล้วเราก็ไปดูที่อื่นถ้าเราไม่ไหวจริงเราจะไปอะไรอย่างวันนี้ลุงก็ไปปรับในส่วนของเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของการที่เอาวิชาเสริมเข้ามาเช่น อะไรอาชีวะเข้ามาให้ดูในโรงเรียนชั้นมัธยมมีป่ะให้มีเข้ามายังอ่ะเข้ามาเติมอ่ะนะว่าเอาไปใส่เรียนรู้นะยังไม่ถึงอาชีวะ อ๋ออันนี้มันมาอยู่อบจ ใช่ไหมอยู่อบจมันไม่ได้อยู่ในกระทรวงศึกษาคือตอนนี้นะลูกนะหลายหน้ามันจะต้องแย่งกันมากแล้วเขาก็จะคัดคนเยอะ แต่พวกนี้มันคัดไม่ได้ จะสวยไม่สวยเขาต้องจ้างเรา เพราะว่าเรามีความรู้เข้าใจเปล่า
ย่อยเรียบร้อยแล้วออกมาเป็นไม่ค่อยมันสุกแล้วแต่ถามว่าถ้าเป็นมะเขือนี่โอเคเลย ได้ไหมลูก มะเขือเทศก็มีแสดงว่าต่อไปหนูไม่ต้องทำอะไรหนูไปที่นาของหนูที่สสสมาเทเลย มะละกอนี่คงไม่มีเนาะ เราก็เอามะละกอไปพร้อมแล้วก็ไปตำตรงนั้นเลย แสดง มีดังนั้นถามว่าเวลาขับถ่ายมาปุ๊บถามว่าโดยเฉพาะรถที่สูงท่วม เราต้องเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส เราเสียเงิน200แล้วบอกว่าไปเทตรงนาฉันได้ ถูกต้องไหมลูก พอไปเทปุ๊บเราก็ได้ประโยชน์แต่ถามว่าไม่ใช่ว่าใส่เข้าไปเยอะถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวมันเค็มพอเค็มแล้วเป็นยังไงเอ่ยเวลามันขึ้นมันงามก็จริงแต่ถามว่า แต่ใบมันจะเขียวผิดปกติเข้าใจไหมลูกแต่ผลผลิตที่ออกมาเป็นไงเอ่ยมันไม่ค่อยโอเคแต่ถามว่าเราต้อง ผสมให้ได้
ชีวิต แล้ว ไอ้ที่เราเรียนมาเนี่ยเรียนไปเพื่ออะไร สปีชีส์ใช่ไหม ในหนังมันมีเรื่องอะไรนะมนุษย์กลายพันธุ์อีกใช่ไหม เรียนไหนดูนี่ดูมาเปิดใหม่ดิวิชาอะไร แล้วเธอจะไปเป็นอะไรโตขึ้น จบแล้วเป็นอะไร บอกไปไหนอะ ถามว่าอยากเป็นอะไรปกตินึกอยากเป็นอะไรบอกอยากเป็นปลัด ปลัดอะไร ปลัดอำเภอลูก โอเค ขอให้สมพรปาก อยากใครอยากเป็นอะไร ใครอยากเป็นนายกยกมือ เป็น เราต้องคิดให้มันถูกด้วยโดยมีหลักคิดที่ถูกต้อง นั่นครูมีหน้าที่ในการสอนหลักคิดให้ว่าอะไรมันถูกอะไรมันผิดและจากนั้นครูก็ไปคิดเอาเองว่าเอ๊ะจะทำไอ้นี่มันจะถูกหรือผิดให้ใช้วิจารณญาณของตัวเองถ้าไม่มีพื้นฐานตรงนี้มันก็คิดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวคิดดีบ้างคิดไม่ดีบ้าง
มีหน้าที่
พอใครเขาบอกอะไรไปก็เชื่อเขาหมดเพราะเราไม่มีหลักคิดของตัวเอง
นี่ค่ะ